สวัสดีครับ ผมจารย์เอ้เด็กรูนะครับ พูดถึงพี่ต่ายเด็กรู นี่หัวหน้าหัวหน้า หัวหน้าแก๊งครับ <laughs> หัวหน้าพวกผมเลยพ่อบ้านของพวกผมเลย พี่ใหญ่ของพวกผมเลย ประวัติแกเนี่ยคือ ผมจะพูดยังไงดีวะ ถ้าจะบอกว่าสุด บ้าสุดๆอะเอาแบบบ้าสุดๆดีกว่าครับคนนี้ บ้าสุดๆ หลุดสุดๆ นี่เลยครับ ต่ายเด็กรู ใครที่เคยได้สัมผัสลองคอมเมนต์ดูนะครับ ว่าแกเป็นยังไง ผมก็ไม่อยากจะพูด เดี๋ยวเขาจะว่าผมอย่างงู้นอย่างนี้อีก โอเคนะครับ ผมไม่ค่อยอยากจะพูดถึงเรื่อง ตีกันอะไรเท่าไหร่นะครับ ถ้าถามถึงชื่อมาผมจะพูดถึงนิสัยมากกว่านะครับ ส่วนพี่ต่ายเนี่ย นิสัยแก น้อง รักน้อง ใครแตะน้องไม่ได้ นี่คือนิสัยของพี่ต่าย แต่แกจะหลุดหน่อย หลุดจริงครับ ของแท้ต่ายเด็กรูโอเคครับ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังใหม่ ขอบคุณครับทุกคนที่คอม